สวัสดีครับ เจอกันในค่ำคืนวันศุกร์นะครับสำหรับช่อง บี ที Channel ของเรานะครับ เอ็ม เอ็ม แปดแปด นิว ดอท คอม นะฮะ สวัสดีพี่พานุวัฒน์พี่วันนุวัฒน์ นะครับ พี่ขุนโจรนะครับ พี่พิพัฒน์แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับ หลายคนถามว่า เอ๊ะ พี่ถามได้ประเด็นพอดีเรื่องเจดอนซานโชว่า เออจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนในการที่จะปรับตัวเล่นกับฟุตบอลอังกฤษ ก็คือไม่ใช่แค่บอลถ้วย ก็คือบอลลีกด้วยเนี่ย วันนี้ผมมีคำตอบ ผมจะทำเรื่องนี้พอดีใน TikTok นะครับ พออิน ออกมาพูดถึงเจดอนซานโชแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้ตอนนี้ฟานเดอเบกถือว่ารอดนะ มาซิยาวโดนไป และซานโชคือรายล่าสุด ใครอยากดูเรื่องนี้ไปดูใน TikTok ของผม ป๊อป วีระพลครับ พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล นะครับ ก็ วันหนึ่งเราจะเสพข่าวได้ สามสี่ ช่องทางนะครับ ก็ในช่องของเราผมจะทำนายฟุตบอล นะครับ บี ที Channel ส่วนใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ของผมในชื่อเดียวกัน พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล ป๊อป วีระพลนะฮะ ชื่อภาษาอังกฤษไม่ต้องไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ เขียนติดเลย อันเนี้ยก็จะเป็น Exclusive Football ส่วนใน Facebook ของผมจะเป็นงานเขียนเป็นคอลัมน์นะครับ search หานะเป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะ มาลุยกันเลยเมื่อวานนี้ให้คำทำนายไปถูก สองจาก สาม หลายคนไม่เชื่อว่าบาร์เซโลนาจะเสมอ สุดท้ายเสมอจริงๆ ตามที่ผมคาด แล้วผมก็ให้ลาซิโอ อ่า นาโปลีถล่มก็ถล่ม ส่วนลาซิโอเสมอ ถูก สองผิดหนึ่ง นะครับ มาวันนี้ครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ชมไปที่โปรตุเกสลีกครับ สปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับโมริติโม ลิสบอนเนี่ย โอ้โห นักเตะขึ้นมาเก่งอีกหลายตัวเลยนะฮะ เตรียมตัวขายในฤดูกาลหน้า วันนี้จัดไปโปรตุเกสลีก สปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าของวิวาโรนัลโด และบรูโน่ บรูโน่ บรูโน่ สวัสดีคุณจารุด้วยนะครับ ผมเห็นเพิ่งเห็นข้อความ นะครับ ก็บอกว่าพอแมนยูชนะทายถูกว่ายิ้มแฉ่งเลยนะฮะ บรูโน่ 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 came from Sporting like Cristiano นี่ วันนี้ Sporting Lisbon ครับ ทีมเก่าของซุปเปอร์สตาร์แมนยู จริงๆแมนยูไม่ต้องซื้อใครเลยนะ ไปตามจีบนักเตะ Sporting เนี่ย ได้ประสบความสำเร็จเยอะแยะ ทั้งนานี่ ทั้งโด ทั้งบรูโน่ เต็มไปหมดนะครับ แต่เบเบ้ไม่ได้มาจาก Sporting นะ รู้สึกมาจาก วิกตอเรียกิมาไลฟ์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ วันนี้ Sporting Lisbon คู่แรก คู่สอง เวสต์บรอมวิชอัลเบียน เวสต์บรอมวิชอัลเบียน วันนี้เจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาก เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้เวสต์บรอมเจอ ผมจำคู่แข่งไม่ได้แต่ผมดูมา ผมว่าวันนี้มีโอกาสผลเสมอ อ่ะ คู่นี้เป็นคู่แถมแล้วกันผมนั่น จำคู่แข่งของเวสต์บรอมไม่ได้แต่ผมดูมาแล้วว่ามันน่าจะเสมอกันนะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ อ่ะ ไปที่บาเยิร์นมิวนิกก่อนแล้วกันครับ บาเยิร์นมิวนิกเจอกรอยเทอร์เฟิร์สครับ เอ่อ บุนเดสลีกาเยอรมันครับ จำได้ไหมฮะ เกมล่าสุดบาเยิร์นถล่มโบคุมเท่าไหร่ครับ เจ็ดเม็ด เจ็ดศูนย์ วันนี้กรอยเทอร์เฟิร์สก็จะโดนลักษณะใกล้เคียงกัน ผมว่ามี สี่ถึงห้าศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น สามคู่นี้ครับ สปอร์ติ้งลิสบอน เวสต์บรอมวิชอัลเบียน แล้ว เอ่อ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอนะครับ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกถล่มกรอยเทอร์เฟิร์สแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีใน TikTok แล้วกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีไลฟ์ เอ่อ ในช่อง พี พี ที วี ด้วยนะครับ สองทุ่มครึ่งกับพี่แอดพิรศักดิ์ครับ ขอบคุณครับ